สวัสดีครับ เข้าพรรษาปีนี้มีสีสัน พรรคการเมืองต่างรมรันเล่นบทป่วน ผู้จัดการรัฐสภาทำท่ารวน เหมือนก่อกวนชวนทะเลาะเกาะเวที จะกี่พรรคต่อกี่พรรคแสนหนักหนา ผ่านเลือกตั้งกันเข้ามาอย่างเต็มที่ ต่างผ่านด่านการหาเสียงทุกเวที กว่าจะมาถึงวันนี้เกินพรรณนา แต่ละภูมิภาคแต่ละเขต 500 ทั่วประเทศที่สรรหา หยุดทุกอย่างวางมือ ถือปากกา เข้าคูหาเลือกเข้ามาเป็นผู้แทน หน้าที่หลักคือเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ คือร่วมจัดรัฐบาลให้เหนียวแน่น มีส่วนร่วมจัดการรัฐจัดแบบแปลน จัดทำแผนดูแลชาติและบ้านเมือง จากกี่พรรคต่อกี่พรรคหนักและหนาว การแต่งตั้งต้องร่ายยาวจนเป็นเรื่อง ในสภาถูกหลุมปักตักการเมือง โดยพรรคพวกครองเมืองในสภา เป็นพรรคใหญ่ลากตั้งสั่งการลับ มีบงการสายกำกับไม่เห็นหน้า สิ่งเป็นเป็นสั่งตายตายใครบัญชา และไม่รู้รู้ว่าหน้าอย่างไร ใหญ่ไม่ใหญ่ใครกล้าหือถืออำนาจ สามารถสั่งคนทั้งชาติย่อมทำได้ 250 คุม 500 ใจเอ๋ยใจ ประเทศไทยของใครหวาน่าชื่นชม ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ คนจำนวนมากมีทุกอย่าง แต่เขาไม่มีความสุข เพราะเขาไม่ได้อยู่กับสิ่งที่มี แต่เขาอยู่กับสิ่งที่มาไม่ถึง บางครั้ง ความสับสนทำให้เกิดความวุ่นวาย ทำให้เกิดการรอคอย ทำให้เกิดความไม่เข้าใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้คือตั้งสติอย่างมีเหตุผลและคอยดูเหตุการณ์ไป เพราะตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของเรา เป็นเรื่องของสภาถึงจะวุ่นก็ต้องรอนะครับ